เอาละครับผม สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาเจอ กับ Grab phuket อีกครั้งนะวันนี้ โอ้ย depression เข้าฮะเพิ่งเข้าตอน6 โมงเช้า เมื่อคืนนี่โอ้ยท้องฟ้ายังใสอยู่เลยอะนี่พอดูเที่ยงคืนครับ ดูพยากรณ์อากาศแล้วน่าจะตกยาวครับ อีกหนึ่งวันนะกับการขับ Grab ของเรา เรามาดูออเดอร์วันนี้ดีกว่า นี่ออเดอร์เรา นี่ ไปส่งป่าตองหมดเลยฮะค่าส่ง104 บาทครับ ออเดอร์แรกเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าได้ตอนฝนตกเนี่ยผมจะเช็คเลยหนึ่งเลยนะครับที่ส่งนะครับ แกรนเมอร์เคียว แล้วก็ การจ่ายนะจ่ายแบบไหน อันนี้ก็ ออเดอร์แรกนี่จ่าย GrabPay ก็ไปส่งแล้วก็ ต่อได้เลยนะครับออเดอร์ที่2เป็นเงินสดนะครับโรงแรมมาริออตก็โรงแรมดังเลยนะที่ป่าตองระดับ5 ดาวเลย ก็น่าจะมีที่หลบฝนแหละไปส่งก็น่าจะไม่ลำบากครับ ตายแล้วตายแล้ว งานนี้ depression เข้านี่ตกยาวแน่นอนครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับการขับรถเวลาฝนตกหนักแบบนี้คุณดูน้ำบนถนนนะ ที่สำคัญเนี่ยไฟ ท้ายรถต้องติดนะครับไฟท้ายรถต้องติดครับ ดับไม่ได้เลยแหละ ไฟเลี้ยวไฟอะไรต้องชัดเจนนะเพราะว่านี่ดู ตกนานแน่นอนแบบนี้อ่ะมาดูเช็คสภาพอากาศครับ โอ้โหสภาพอากาศแทบไม่ตรงเลย นี่คุณดูวันนี้ ตก 24% พรุ่งนี้ 75 75 วันอังคารยาวไปจนถึงวันศุกร์ที่จะถึงก็เฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 50% นะครับฝนตก แต่วันนี้มันแค่ 24% แต่มันตกหนักหนักวะ พยากรณ์อากาศโกหกหรือเปล่าเนี่ย นี่ดูครับคน driver ก็ต้องกลับนี่ driver ไอ เซเว่นก็ต้องขับกันนะฮะ ผมมาดูออเดอร์ของผมว่าไม่รู้จะพาไปหมดหรือเปล่าเนี่ย นี่ดูว่า อันแรกก็1 2 3 4 5 5 รายการนะครับ อันที่2 1 2 3 4 4 รายการ What the fuck โอ้ย ไม่ไปส่งอันไหนก่อนวะ อ๋อไปส่งเมอร์เคียวก่อน ถ้าเราดูตรงนี้เนี่ยก็คือดูว่าเราไปส่งที่ใครก่อนนะฮะ ดูตรงนี้ เฮ้ย7 รายการเลยเหรอ ก็คือคนนี้ใช่ไหมเมอร์เซียว อ๋อนี่4 ชิ้น7 รายการโอเค เดี๋ยว ตัดไปตอนขับรถแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ตี 1แล้วก็เดี๋ยวจะขับอย่างระมัดระวังที่สุดครับนี่ดูไหมน้ำอันตรายนะครับน้ำแบบนี้เราขับมาเร็วๆนะครับโดยเฉพาะรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์ก็ตาม มีโอกาสที่มันจะฉลับน้ำนะ น่ากลัวน่ากลัว ตอนนี้40 นาที ออเดอร์แรกประมาณ10 นาทีก็38 35 40 41 42โอเค อีก5 นาทีครับเดี๋ยวก็ไปรับอาหารกัน อยู่ด้านโน้น โอ้โหโดนน้ำมาโดนน้ำแต่ผมนี่ ฟู้ดแพนด้าก็ช่วงนี้มันก็ต้องสู้ชีวิตแล้วนะมันไม่มีมันเลือดโอ้โหน่ากลัวน่ากลัวดูแบบนี้น่ากลัว พอรู้ว่าน่ากลัวแต่ว่ามันเลือกไม่ได้ครับชีวิตเราก็ต้องสู้กันไปนะครับ ก็ผมเองเนี่ยก็ฉีดวัคซีนเข็ม3มาเมื่อวานนะครับฉีดเข้าใต้ผิวหนังก็ไม่รู้สึกป่วยอะไรสักอย่างเลย หวังว่า โอ้โหดูครับขับโหดมาก เดี๋ยวหวังว่าวันที่1 ตุลานี้เขาจะเปิด เกาะแบบ full option อีกครั้งนะก็ดูไปว่าจะรอดหรือเปล่าวิกฤตปีนี้ก็สู้มา6 เดือน9 เดือนแล้วนะครับเหลืออีก3 เดือน จะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผม ถึงเวลาไปแล้วครับ ท้องฟ้าเป็นโหดเป็นน้ำมาเลย นี่มี4 คัน1 2 3 4 4 คันนะพอฝนตกแล้วออเดอร์เยอะตรงนี้ เอาละ ประมาณ10 กว่ากิโลที่ต้องกลับไป ก็ยังดีหน่อยที่ฝนมัน เบาบางลงแล้วนะ นี่มันเบาบางลงหน่อยแล้ว น้ำแบบนี้น่ากลัวแต่ว่าป่าตองไม่รู้นะดูป่าตองครับ แทบจะไม่เห็นเขาป่าตองเลยคุณดู เอาล่ะไปกันเรื่อยๆผม ขับขึ้นเขาป่าตองแล้วตอนนี้ ผมต้องขับขึ้นเขา2 ลูกครับเพื่อที่จะไปส่งออเดอร์2 ออเดอร์นี้ ดูน้ำครับ ลื่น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 มากลื่นมาก โอ้ฝั่งป่าตอง บนเขาป่าตองถือว่าตกหนักเลยครับทุกคนครับ โอ้ฝรั่งฝรั่ง ร่างคุณมาทำอะไร โอ้โห โหดมาก ฝรั่งอย่างโหดนะวิ่งกลางสายฝน โอ้ยตกหนักจริงนะทุกคน ตรงนี้ต้องไต่ลงเกียร์2เกียร์3ครับ ตามนะเดี๋ยวพอถึงเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้มันจะลงพุบไปเลย ต้องลงเกียร์2ครับ มีรถมาบอกด้านหลังเปิดไฟเลี้ยวไว้ก่อน ตรงนี้เนี่ยต้องออกมาด้านนี้นิดนึงครับบางทีมีคนล้ม ตรงที่เป็นลูปตรงนี้ครับ ช้าๆสวยๆรอๆลงแบบรอๆ เอาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวแกร็บนะครับ หน้าฝนแบบนี้นะครับพยายามเปลี่ยนยางใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกหน้าหลังเป็นของแท้นะ ผมเน้นเลยว่าเป็นของแท้หรือว่าของยี่ห้ออะไรก็ได้ที่มันดีๆหน่อยครับ อย่าไปใช้ของเทียมนะครับบอกเลย อย่าไปใช้ของที่มันผลิตไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมันเบรกไม่อยู่นะครับเวลาฝนตกมันเบรกไม่อยู่มันจะด้านไปเลยนะครับของผมเนี่ยเมื่อก่อนผมใช้เบรกของเทียมพอ เอามาใช้ของแท้นะผมไปเบิกจากศูนย์ฮอนด้ามาเลย ที่ศูนย์ฮอนด้าในตัวเมือง phuket ผลปรากฏว่ามันเบรกดีครับฝนตกหรือว่าอากาศร้อนมันเบรกดีจริงๆครับ โอเคครับมาถึงเป้าหมายแล้วโรงแรมอะไรวะ โรงแรมเมอร์เคียว ก็บอกว่าวางไว้ที่ล็อบบี้เลยนะครับนี่โรงแรม5ดาว ออเดอร์แรกออเดอร์แรก แกรนด์เมอร์เคียวนะชื่อโรงแรม วางไว้เดี๋ยวเอาไปวางไว้ให้เขาแล้วกัน เฮ้ยมันมีรถแท็กซี่มาส่งฝรั่งอยู่เนี่ยว่ะ โอเคถึงแล้วโรงแรมสวยมาก จอดเนี้ย เบรก โอเค ออเดอร์แรกสำลิดผลไปครับ โอเคครับมาเป็น ตอนนี้ขึ้นเขาลูกที่2ครับผม ตรงนี้ เขาเรียกว่าไตตัง ขับไปเรื่อยๆครับ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆแล้วก็ระมัดระวังด้วย ออเดอร์ออเดอร์ แต่ก็ยังดีนะตอนนี้ ฝนเบาลงเยอะเลยนะเบากว่าเมื่อกี้เยอะเลยครับ แต่ว่าถนนสายนี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องความลื่นเหมือนกันนะ แล้วครับผมมาริออต มาถึงแล้วครับโรงแรมมาริออตใช่หรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูชื่อนิดนึงไม่โอเคใช่ครับมาริออตถึงแล้ว โรงแรมหรูหรามากหรูหรามาก จอดตรงไหนดีวะ จอดตรงนี้ดีกว่า อุ้ย หนีบเงียบเลยนะ เอาละบอกลูกค้าว่ามาถึงแล้ว ลูกค้ากำลังมาแล้วครับผม โอ้ดีหน่อยตรงนี้มีที่หลบฝนครับ ถ้าไปส่งบางที่ไม่มีที่หลบฝนนี่โอ้โหซวยมากครับ ทั้งหมดเท่าไหร่438 บาทโอเค โอเคครับ จบงานไป104 บาทนะครับผม โอเค อันนี้ผมก็กดปิดงานไว้ก่อนนะกดปิดระบบไว้ก่อนเดี๋ยวกลับไปถึงจุดหมายก่อนก็เปิดนะพอดีวันนี้ ไม่อยากวิ่งป่าตองเลยจริงๆ เอาละโอเคก็ จบกันไปครับ1 งาน 2 ออเดอร์นะครับผมโอเค ฝนเริ่มตกหนักอีกแล้วเอาละทุกคนก็ ดูแลตัวเองกันด้วยครับช่วงฟ้าฝนคะนองแบบนี้นะครับทั้งเรื่องสุขภาพแล้วก็ เรื่องการขับแกร็บนะครับแล้วก็การใช้มอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับหน้าฝน ขอให้ทุกคนผ่านวิกฤตไป อย่างสวัสดิภาพแล้วกันนะครับผม